ฮัลโหล Happy Sarisa นะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการรักษานิ้วโป้งเท้าเก หรือหัวแม่โป้งเท้าเกด้วยตัวเองนะคะ อาการของหัวแม่โป้งเท้าเกนะคะ ก็คือจะเกิดจากกรรมพันธุ์ บางคนนะคะ คนที่มีเท้าแบนนะคะ ก็จะ มีอาการนี้ได้นะคะ หรือว่า เกิดจากการใส่รองเท้าที่มันหัวแหลมๆ หัวเล็กเกินเท้าของเรานะคะ บางคนเท้าก็จะบานแล้วก็แบนใช่ไหมคะ ส่วนมากก็จะเกิดกับ ผู้หญิงนะคะ เพราะว่าผู้หญิงจะชอบใส่รองเท้าส้นสูง หรือว่ารองเท้าที่มันมีหัว แหลมๆนะคะ แบบนั้นก็จะทำให้นิ้วโป้งเท้าเอียงได้นะคะ ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นเท้าใช่ไหม มันก็จะเอียงมาอย่างนี้ ถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวขออนุญาตโชว์เท้าให้ดูนะคะ วันนี้ก็จะขออนุญาตแชร์ในฐานะ ที่เคยมีอาการของนิ้วโป้งเท้าเกนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเป็นเนี่ยให้รีบรักษานะคะ ก่อนที่จะ เป็นหนักแล้วก็อาจจะต้องไปผ่าตัดได้นะคะ สำหรับการรักษาด้วยตนเองสำหรับผู้ที่เริ่มเป็นนะคะ อาการมันก็คือจะเจ็บบริเวณจมูกเท้านะคะ สมมติว่าตรงนี้เป็นเท้าของเรานะคะ ก็จะเจ็บบริเวณด้านหน้าของเท้าตรงนี้นะคะ รักษานิ้วโป้งเกด้วยตัวเองด้วยการกายภาพบำบัดหรือว่าการดัดนิ้วนะคะ การดัดนิ้วก็จะมี3ท่าด้วยกันนะคะ เริ่มจากดัดนิ้วโป้งเท้าเข้าหาตัวเอง ค้างไว้10วิค่ะ ท่าที่2ก็คือดัดนิ้วโป้งเท้าลงไปทางอุ้งเท้าค้างไว้10วิค่ะ ต่อไปท่าที่3ก็คือดึงนิ้วโป้งออกจากตัวค้างไว้10วิค่ะ การดัดนิ้วด้วยตัวเองสามารถทำได้วันละประมาณ 5-10 ครั้งนะคะสำหรับการใช้อุปกรณ์ช่วยในการดัดนิ้ว เราสามารถใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในการช่วยดัดนิ้วเท้าได้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือหนังยางมัดผมนั่นเองนะคะ แนะนำให้ใช้หนังยางมัดผมที่เป็นผ้านะคะ เราสามารถนั่งยืนหรือนอนดัดนิ้วได้เลยนะคะ เราได้หนังยางมาแล้วนะคะ เราก็ใส่ หนังยางเข้าไประหว่างนิ้วโป้ง ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ดึงอ้าออกแล้วก็ค้างไว้10วิค่ะ นี่สามารถทำได้วันละประมาณ 10 ครั้งนะคะ วิธีต่อไปก็คือการเปลี่ยนรองเท้านั่นเองนะ เราสามารถเปลี่ยนรองเท้าให้เป็นรองเท้ากีฬานะคะ หรือว่ารองเท้าที่มีหน้ากว้างนะคะ สำหรับอีกวิธีหนึ่งก็คือใส่ถุงเท้าลดการเสียดสีได้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการเอาถุงเท้ามาพันรอบนิ้วนะคะ เดี๋ยวโชว์ตัวอย่างให้ดูค่ะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เราสามารถซื้ออุปกรณ์ช่วยลดการบาดเจ็บของ นิ้วโป้งหรือว่าหัวแม่เท้าเกได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือซิลิโคนคั่นนิ้วเท้านะคะ ลองหาดูนะคะก็จะเป็น ซิลิโคนคล้ายๆกับ อันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย สมมติว่า นี้เป็นนิ้วโป้งเท้านะคะ แล้วก็นี้เป็นนิ้วอื่นๆนะคะ เราก็จะใส่ไปแบบนี้ นี่นะคะ มันก็จะช่วยเสริม ระหว่าง สมมติว่าตรงนี้เป็นนิ้วโป้งนะคะ มันก็จะช่วยเสริม แล้วก็ช่วย นิ้วโป้งออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยลดการบาดเจ็บ หรือว่าช่วยลด อาการ นิ้วโป้งเกเข้าไปด้านในแบบนี้ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ